สวัสดีค่ะ อยู่กับ September อีกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคลิปที่ สี่ แล้ว วันนี้จะมารีวิวสัมภาษณ์คณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ขึ้นชื่อว่าศิลปากรแน่นอนว่าต้องสัมภาษณ์โหดอยู่แล้ว แล้วก็โหดจริง ๆนะคะ กับคณะอักษรศาสตร์ที่ได้กิตติศัพท์เลื่องลือว่าเออสัมภาษณ์ยากสัมภาษณ์โหดนะไปเจอมากับตัวก็เออสัมภาษณ์ยากจริง แต่ว่ากรรมการใจดีทุกคนเลยนะคะ ไม่ต้องกลัว โอเค จะมาเข้าสัมภาษณ์กันเลย ที่ไม่เปิดพอร์ตนะคะ ก็เพราะว่าพอร์ตที่ยื่นไปก็คือลักษณะคล้ายกันมากกับพอร์ตที่มหิดลไปนะคะ สามารถไปดูคลิปมหิดลย้อนหลังได้นะคะ ว่าเออหน้าตาพอร์ตเป็นยังไงประมาณไหนนะคะ สัมภาษณ์ที่นี่นะคะก็เป็นการสัมภาษณ์ที่มีกรรมการนั่งอยู่สี่คนเลยอะแล้วเราก็แบบเข้าไปในในห้องสัมภาษณ์ออนไลน์นะเออพอเข้าไปกรรมการก็จะถามว่าชื่ออะไรให้แนะนำตัวนะว่าเออ ชื่อนั้นชื่อนี้มาจากไหนอายุเท่าไหร่ประมาณนั้นค่ะ เราก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเราก็เคยไปแลกเปลี่ยนมาด้วย เราก็เลยตอบไปว่าอ๋อที่อยากเรียนอักษรที่อยากเรียนเกี่ยวกับภาษาไทยเนี่ยเพราะว่าชอบทางด้านนี้มากกว่าด้านภาษาอังกฤษ อืมก็ตอบไปในลักษณะประมาณนี้นะคะคำถามต่อมาก็ยากเลย เขาถามว่าชอบวรรณคดีเล่มไหนประมาณนั้น วรรณคดีเรื่องไหน เราก็เลยตอบไปว่าชอบขุนช้างขุนแผนค่ะ เพราะว่าตอนเรียนม หก เนี่ย ครูที่สอนเขาแบบเล่าละเอียดสอนสนุกมากประมาณนี้เนาะ แล้วกรรมการก็นั่งหัวเราะ แล้วก็ไม่รู้ว่าหัวเราะอะไรประมาณนั้นแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบมันไม่ค่อยมีใครชอบเรื่องนี้ไหมไม่รู้อะแต่เขาหัวเราะหรือว่าเขาจะรู้ว่าอาจารย์ที่เราหมายถึงเป็นใคร <laughs> เพราะว่าอาจารย์ที่สอนเราอะเขาก็จบจากศิลปากรมาเหมือนกัน เออเขาก็คงจะแบบรู้จักกันมั้งเขาก็เลยแบบแอบคิดค้างนิดนึง อืม แล้วเขาก็ถามว่าชอบวรรคทองวรรคไหนในเรื่องขุนช้างขุนแผน เราก็แบบ เฮ้ยขุนช้างขุนแผนวรรคไหนคือวรรคทองวะคือแบบเราจำวรรคทองของเรื่องนี้ไม่ได้อะแล้วเราก็แบบลืมไปเลยว่าแบบวรรคทองมันอยู่ไหน เราก็ตอบเขาไปเลยว่า วรรคทองคือวรรคไหนหรอคะในขุนช้างขุนแผนแล้วแบบไม่รู้เลยอะว่าแบบคือวรรคไหนแล้วก็ไม่รู้ใช่ปะเขาก็เลยถามต่อว่าโอเคงั้นชอบ งั้นชอบกลอนบทไหนในวรรณคดีแล้วชอบในวรรณคดีเรื่องอะไร แล้วก็เลยอ๋อโคลงโลกกนิษฐ์นี่แหละเพราะว่าอยู่ในหัวมากๆเลย เราก็เลยตอบไปว่า นาคีมีพิษเพียงสุริโยเลื้อยบทธรรมเดโชแช่มช้า พิษน้อยหญิงโยโสแมลงป่องชูแต่หางเองอ้าอดอ้างฤทธีคือแบบในหัวตอนนั้นอะจำได้ไงก็ไม่รู้คือแบบเราไม่ได้เตรียมมาเลยแบบไม่ได้เผื่อใจมาเจอเรื่องกลอนวรรคไหนของวรรณคดีเลย แล้วเราก็นึกแค่นั้นออกเราก็เลยตอบไปว่าอ๋อชอบโคลงโลกกนิษฐ์ค่ะ เพราะว่าเป็นแบบวรรณคดีที่แบบมีบทกลอนแบบหลายบทกลอนเลย แล้วก็เป็นบทกลอนที่ให้ข้อคิด ให้ข้อสอนใจต่างๆ คติเตือนใจมากมาย ก็เลยชอบวรรณคดีเรื่องนี้มากที่สุดก็เลยตอบไปประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาก็ถามอีกว่าชอบอ่านวรรณกรรมเรื่องอะไรหนังสือเรื่องอะไรเป็นอักษรเป็นคณะที่อ่านเยอะอยู่แล้วเนาะเขาก็เลยแบบต้องเช็คนิดนึงว่าเด็กที่อยากเข้าไปเนี่ยเป็นคนอ่านหนังสือเป็นคนชอบอ่านหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่ชอบอ่านอะเข้าไปก็คงจะยุ่งนะ คือเราสัมภาษณ์เป็นคนแรกเลยอะแบบเราตื่นเต้นมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งเหมือนกรรมการเขาแบบยังไม่ค่อยพร้อมอาจจะคิดคำถามที่แบบยังโหดมากไม่ได้ประมาณนั้นก็เลยได้แบบซอฟต์ๆไปก่อนเนาะ ข้อต่อมาเขาก็ถามว่าเนี่ยจากผลงานที่เราไปแข่งมาเราแบบเด่นมากเลยนะเรื่องกลอนไหนงั้นลองแต่งกลอนสดให้ดูซิอ่ะคือเราก็ต้องแต่งกลอนสดให้เขาค่ะทุกคนคือแต่งกลอนตรงนั้นเลยอ่ะ เขาให้เวลามาประมาณห้านาทีให้เวลาแต่งกลอนห้านาทีนะคะหนึ่งบทในหัวข้อวันตรุษจีนซึ่งแบบว้าวมากแต่ว่าโอเคเราเก่งกลอนจริงเราแต่งได้ไวมากประมาณหนึ่งนาทีเราส่งแล้วเพราะว่าเราคิดไวมากเรื่องกลอนก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ยื่นผลงานไปไม่ว่าจะเป็นผลงานเรื่องขับเสภาแข่งพูดเพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้เขาว่าเราเก่งจริงๆเนาะเพราะงั้นใครที่ ยื่นผลงานอะไรไปในรอบพอร์ตนะคะวันสัมภาษณ์ก็เตรียมตัวเจอให้ทำสดได้เลยอืมนั่นแหละเตรียมตัวมาดีๆนะคะสำหรับน้องๆเพื่อนๆที่อยากเข้าคณะอักษรศาสตร์ที่นี่เนาะก็ไปฟิตมาให้ดีๆนะคะคำถามต่อไปคิดว่าน่าจะเป็นคำถามที่ว่า อืมเขาถามไม่ได้เยอะนะจำนวนข้อแต่ข้อนึงคือใช้เวลาตอบแล้วก็ถามกันนะนานมากๆเหมือนเขาจะถามอีกว่าชอบอะไรที่ศิลปากรทำไมถึงอยากเรียนอักษรประมาณเนี้ยคำถามก็จะวนๆนะคะแต่แค่แบบที่นี่เขาจะแบบถามลึกนิดนึงแล้วถ้าเขาเห็นว่าเราตอบไม่ได้เขาก็จะแบบยิ่งจี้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 อ๋อใช่เขาก็ถามว่าเนี่ยบ้านเราอยู่ไหนถ้าเกิดจะมาศิลปากรก็ต้องอยู่หอใช่ไหมยังไงอะไรยังไงประมาณเนี้ยก็ถามแบบในเบื้องต้นค่อนข้างกดดันนะบรรยากาศตอนนั้นอะถึงกรรมการจะใจดีมากแต่เราก็แบบ ต้องแบบนึกแบบชอบอะไรในศิลปากรเขาก็จะถามนั่นถามนี่อธิบายนั่นนี่ออกแนวอธิบายกับเรามากๆเลยอะอาจจะเพราะว่าเราเป็นคนแรกแล้วกรรมการเนี่ยคิดคำถามไม่ค่อยออกด้วยส่วนหนึ่งเนาะเขาก็จะแบบเล่าเล่าเล่าแบบในนั้นก็เรียนเรื่องการอ่านต่างๆวรรณคดีต่างๆเรียนแบบเข้มข้นเลยอะไรประมาณนั้นแต่เขาก็บอกว่าเออ คณะนี้ที่นี่ก็เรียนสนุกอบอุ่นประมาณนั้นนะคะแล้วเขาก็ให้ถามว่าเออมีข้อสงสัยอยากถามเพิ่มเติมไหมสัมภาษณ์ก็เป็นไปด้วยดีประมาณนั้นที่เราเล่าไปนะคะอาจจะมีตกตกหล่นหล่นบ้างเล่าตกตกหล่นหล่นบ้างเพราะว่าตื่นเต้นเราก็แบบ ลืมจำคำถามมาไม่ครบแต่ว่าที่สำคัญก็คือนั่นแหละค่ะอาจจะมีการให้โชว์ความสามารถสดๆตรงนั้นเลยก็ได้นะคะก็เตรียมตัวมาดีๆแล้วก็พยายามศึกษาเรื่องวรรณคดีมาดีๆนะคะเพราะว่าเขาจะชอบถามเรื่องวรรณคดีมากๆเพราะว่าแน่นอนว่าอักษรเรียนเรื่องวรรณคดีเยอะอยู่แล้วนะคะใครอยากเข้าก็หาข้อมูลเตรียมตัวมาดีๆนะคะสำหรับการสัมภาษณ์คณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรในรอบ portfolio ค่ะโอเควันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้มีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ใน ไอ จี ใน Facebook ตาม contact ที่ให้ไปเลยนะคะเดี๋ยวจะพยายามแปะหลักสูตรแปะนั่นแปะนี่ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะบ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ